สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ นิวส์ แคมปัส กับแนน Anchana Tozawa ค่ะ ที่บอกว่าเป็นรุ่นแรกเราเอาอะไรไปโชว์เขา ขอโทษนะคะ นักศึกษาหรือโจรนะคะ
ถ้าเราแค่แบบกล้าที่จะเริ่มคิดอะไรเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดเราไม่ไปกลัวว่าทำออกมาแล้วคนจะชอบไหม คนนี้จะชอบไหมถูกใจคนนั้นไหมมันก็ไม่สามารถ คิดสิ่งดีๆออกมาได้